สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูปืนลูกซองกันนะครับ แพทนี้ หลายคนยังบางคนยังไม่รู้นะครับว่าปืนลูกซองมันโกงขึ้นนะ นี่ ปืน มันปรับเพิ่ม damage อะครับ คือ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะ นี่จาก นี่ครับเขาบอกว่าปรับปรุงอาวุธปืน เพิ่มความแข็งแกร่งของปืนลูกซอง เตรียมปืนลูกซองให้พร้อม เตรียมปืนลูกซองให้พร้อมและสัมผัสประสบการณ์สุดเร้าใจในการยิงระยะใกล้ ได้เลย ข้อ1นะครับ เพิ่มอัตรา damage การโจมตีของปืนลูกซอง Headshot จะเพิ่มจาก 1.25 เป็น 1.5 และ damage ต่อส่วนของแขนขาจะเพิ่มจาก 0.9 เป็น 1.05 รวมถึง damage ระยะไกลด้วย แล้วก็ปืนที่โกงขึ้นเห็นได้ชัดเลยคือ ไซก้า S12K ครับ คือเมื่อก่อนเราใส่แม็กเทพมันจะได้แค่ 7 นัดใช่ไหม ตอนนี้มันจะเป็น 10 นัดแล้วนะ แล้วก็ ลูกซอง 5 นัดครับ S1897 อ่ะ นี่กระบอกนี้ คือมันจะยิงรัวขึ้นนะครับ นี่เรายิงอย่างนี้ใช่ไหม นี่ มันจะ ชักกระสุนไวขึ้น นี่ครับปืนลูกซองตอนนี้ 10 นัดแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมใส่แม็กเทพได้ 10 นัด แล้ว damage ก็เพิ่มขึ้น ส่วนกระบอกนี้จะเนี่ยมันจะยิงได้เร็วขึ้นนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่น arena กันว่าลูกซองจะโกงขึ้นจริงๆไหม เราดูว่าจะมีคนหัวร้อนใน arena หรือเปล่านะ ส่วนมากถ้าเจอลูกซองเขาจะหัวร้อนนะ
The red team has occupied base C. The blue team has occupied base C.
เอ้า เขาเกิดตรงเราเลย
Enemy down!
นี่ตัวละนัดไป
Reloading! Dead! Cover me! A weapon crate has been activated! Kill! Nice shot! Reloading! Enemy down!
No mercy!
แรงจริงๆยิงสะใจมาก
Watch out!
อุ้ย เรายิงไกลๆสู้เขาไม่ได้นะครับต้องใกล้ๆนะ เฮ้ยโดนยึดฐานแล้ว
Dead!
มาแล้วมาแล้ว
No mercy! Enemy down! Mark the location. Target down! Cover me! Enemy down! Expired! Cover me!
อยู่ข้างบน
The blue team has taken a base successfully. Base A has been activated.
Dead!
The blue team has occupied base A.
The blue team Reloading!
Clear! Cover me! Target down! Kill! A weapon crate has been activated.
Expired! Reloading!
Nice shot! Kill!
ล่าสุดรอบาซูก้าแล้วเพื่อน
Reloading! The blue team has taken a base successfully.
Blue team victory!
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ